เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ เป็นยังไงคะ
ครับผม
แฟนๆมาให้กำลังใจเยอะ
ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากฮะที่แบบว่ามาให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับผมทีมข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมทางหน้าจอด้วยในวันนี้นะครับผม
อืม
ใช่เปิด ประเทศเอมารีอย่างเป็นทางการแล้ว
อ่า
วันนี้ทุกคนแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายกันเข้าวังเพียบเลย รู้สึกว่าชอบ ขอบคุณที่ทุกคนมาหา แล้วก็ขอบคุณทีมหน้าจอทุกคนด้วยครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ข้างหลังอันเนี้ยเวอร์ที่สุดที่เคยสัมมาแล้วเป็น back ที่เวอร์ที่สุด
หนูจะเอาไปตั้งบ้านไหมล่ะ
เออ
หนูอยากสัมกับ back นี้ทุกงาน
detail มาก
หนูแต่หนูต้องยกไปเองนะพี่ออฟบอกถ้าหนูจะสั่งไปเนี้ยที่งาน
โอ้
ช่วยยกหน่อย ช่วยยกหน่อย มันสวย
<laughs> อ่า ไม่ใช่แค่แบบ ฉากเชิงชุดแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาอ่ะขอฝั่งนู้นก่อนชุดคุณยังไงคะคุณจิมมี่
ครับ ชอบชุดมากเลยครับเอา
เออ
จริง
จริงๆเรารู้สึกว่า
เราใส่ออกจากบ้านทุกวันได้
จริงๆอยากขอซื้อไว้เลยอะแล้วเราจะแบบทำเป็นตู้โชว์ไว้อะ
อืม
เลยด้วยความที่ผมรู้สึกว่า ลงทุนกับทุกๆอย่างจริงๆอะครับแล้วมันกลายเป็นว่าพอทุกอย่างมันได้ ถูกมองเห็นได้ถูกลงรายละเอียดขึ้นมามันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันออกมาตามที่เราคิดว่ามันจะออกมาดีหมดเลยครับกับซีรีส์เรื่องนี้ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้
เมื่อกี้พี่ออฟบอกว่าชุดคือตัดใหม่หมด
ใช่ใช่ใช่
ตัดใหม่ทั้งหมด
ก็ตอนที่จำได้ว่าตอนแรกๆที่เราเข้ามาในการถ่ายทำอะครับแล้วเราก็มองไปที่ราวตาก ราวที่เราตากผ้า
อ่ะ
ราวที่วาง
เราพา
คือซัดตัวนั้นเลย
ราวที่แขวนผ้าไว้อะแล้วเราก็ยืนมองอยู่พักหนึ่งว่าโห
เออเออ
ไม่ธรรมดาแน่นอนเลยอะ
อยากมีความรู้สึกนั้นบ้างของผมโอ้
ใส่อยู่ชุดเดียว
สองสามตัวเอง
ใส่วนไปองครักษ์
ใส่อยู่ไม่กี่ชุด
ใส่วนไป
โอมล่ะครับ
ครับผมชุดโอมเหรอก็
เป็นไงครับ
present อะไรดีล่ะก็เป็นองครักษ์เขานะครับผมก็จะมี
เออ
ฮะ
แบบ
องครักษ์เขาเหรอ
เป็น
เป็น
คนสนิทแล้วกัน
คนสนิทละกัน
คนสน
คือจะเป็นองครักษ์คน
ิท
องครักษ์เขา
เดียวในเรื่อง
เออ
องครักษ์เขา
อันนี้รักกันเองปะคะ
แป๊บนึง
อ๋อโอเค
มุกเขาอ่ะเราจะเอามาใช้ไม่ได้นะ
ไม่ได้
เออ
ก็ขอแก้ตัวว่าเป็นแค่คนสนิทเฉยๆ
เออ
เราไม่ได้รักใครที่จะมากขนาดที่จะเป็นองครักษ์เขาขนาดนั้น
เออ
ครับ
เฮ้ย
เรา
ในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่องไม่แต่ว่าเราผมหาว่าไม่ได้ไง
ในเรื่องใช่ไหม
เออแล้วนอกเรื่องเหรอคะ
ใช่ ก็
รักครับผมรักครับ
ครับ
รักทุกคนครับผม
นอกเรื่องครับ
ก็ไม่ค่อยผมผ่านเท่าไหร่ครับก็
เออ
แต่ชุดสวยมากคือแบบ ชุดมันส่งหน้ามากเลยอะ
อ่ะเราลอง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 ชมลอง
อะไรนะ
ชุดส่งหน้า
ชมลองชม
ชุด
พูดตามหนูพูดตามหนู
ชุดส่ง
ส่งหน้า
อ่า เขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้วเรารอชมรอชม
หน้าส่งผม
หน้าส่งผม
อ่า
ผมส่ง inner
ผมส่ง inner อ่ะหนูพูดเลย
อิน หนูคิดไม่ออกเหมือนกัน
ขอบคุณนะน้องนิวก็นั่นแหละครับก็ชอบทุกชุดที่ใส่ในเรื่องเลยก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนจะได้ใส่ชุดอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่า แอบเมาส์ได้ไหมแบบคือชอบชุดน้ำทิพย์ที่สุดในเรื่องเลย คือแต่ละชุดคือ แบกสุ่มไก่
คือใครนะ อ๋อ น้องคริส
แบกสุ่มไก่
น้องคริสโอ้โ
น้องคริส
<laughs> สุ่มไก่
พอมันเป็นชุดผู้หญิงปุ๊บเขาก็เลยแบบจัดเต็มได้ไง
อ่า
สุ่ม
ก็น้องคริสที่อยู่เมืองฟินิกซ์เมืองอะไรนะเดี๋ยวนะขอโทษที
ทวิชเมธา
ทวิชเมธา ผมว่าเอาจริงๆนะน่าจะเป็นชุดที่น่าจะเต็มแล้วก็สวยในทุกๆซีนของคริสอะเพราะว่าพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเขาใส่ได้แบบเต็มที่มาก
รอดู
รอดู
อ่ะพี่ซีล่ะคะองครักษ์ชุดคุณยังไงบ้างคะในเรื่อง
ครับ
เห็นว่าต้องแบบหุ่นเหินจะต้องแบบ
สีดำแน่นอนฮะ
save ไว้
หุ่นเขาไม่ได้โชว์หรอกเราใส่เสื้อผ้า ใช่เราเป็นองครักษ์
หมาย หมายถึงมันหมายถึงชุดแบบว่ามันต้องเป๊ะเป๊ะ
อ๋อเป๊ะ
อ๋อต้องใช่ครับ
เออ
พอด
ต้องเป๊ะฮะต้องพอดีเพราะว่าเป็นคนแบบระเบียบครับผม
ี
เออ
ใช่ก็มีอยู่ไม่กี่ชุดจริงๆแต่ก็ดีใจฮะที่มีแบบว่าหลายชุดเพราะรู้สึกว่าพี่ชายหนูทุกครั้งในการเปลี่ยนชุด เพราะว่าชุดหนูใส่ยากแล้วก็มันแบบมีหลาย layer มากแล้ว detail มันเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็อิจฉาเขา
เราอยากได้ใส่ชุดใครอ่ะ
อยาก อะไรนะฮะ
ถ้าเลือกได้เราอยากใส่ชุดใคร
ผมขอทีมสไตลิสต์แบบว่าขอชุดแบบองครักษ์เป็นสีแดงสีเขียวอย่างงี้ไม่ได้หรออะไรเงี้ย
มาใส่ชุดหนูไหมล่ะ
เออ
ชุดหนูใส่ไม่ได้
จะได้แบบ
ถ้าเฮียใส่ชุดหนูเสียเลยนะ
แน่นๆอ่ะ
เออ
อย่างนี้จะยัดไม่เข้าติดกล้าม
ไม่ ไม่เข้า
ติดกล้าม
อืมก็คือแบบว่าเรื่องชุดพี่ซีไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อไม่มีปัญหาฮะมีไม่กี่ชุด <laughs>
เออเพราะว่ามีบางฉากที่ไม่ต้องใช้ชุดด้วย
บางฉากบาง ใช้ครับใช้ทุกชุด
พี่ฝนดูแล้วเหรอ
ไม่รู้อะไรอะ วาย
ใช้ทุกชุดฮะใช้ทุกชุด
เออ
ซีนอะไรนะ
อ่า น้องนิวล่ะครับเออ
อ๋อเฮียบอกว่าอยากอิจฉาหนูเฮียบอกว่าอิจฉาหนูมากอยากให้เฮียมาลองเป็นหนูแล้วจะรู้ว่าเปลี่ยนชุดมันเหนื่อยมาก
ใช่ทุกวันนี้หนูผอมเพราะว่าชุด LS เพราะว่าชุด
ไม่คือชุดมันต้องพอดีแล้วมันต้องหุ่นต้องเสียอย่างเงี้ยแล้วเวลาใส่ก็ไม่ได้ง่ายบางทีแบบรายละเอียดเยอะต้องจิกตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคือเยอะแล้วก็ยืนใส่นานมาก
ใช่ใช่
ช่วงแรกคือแบบยืนแล้วก็ เหมือนเป็นตุ๊กตาให้พี่ๆแต่งตัวอย่างเงี้ยครับใช่หมดเวลากับการแต่งตัวเยอะพอสมควรแต่ว่าออกมาสวยทุกชุดชอบทุกชุดเลยชอบชุดส่วนใหญ่จะแบบโชว์หุ่น
เออ
โชว์หุ่นแทบทุกชุดเลยครับชอบมาก
ชุดสวยชุดสวย
อ้าวแล้วคนเหรอ
ไปยังไงดีนะ
คนก็สวยครับ
เออสบายใจนะ
ให้วันหนึ่งให้วันหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
ให้วันหนึ่ง ใช่ครับ ชมทุกวัน ชมทุกวันเดี๋ยวเขาก็คิดว่าไม่จริงใจอ่ะจริง
อ๋อ
ใครจะไปชมว่าสวยทุกวันน่าหนูใช่ปะ
ไม่ต้องชมก็ได้ถ้าไม่มีใครชมหนูก็ชมตัวเอง
เออแต่ว่าคือชุดหนูก็สู้อากาศเหมือนกันนะคะเห็นว่าตอนถ่ายทำก็คือสู้อากาศประเทศไทยมาก
เออ เออหนูชมตัวเองทุกวันจริง
อ๋อชุดใช่ไหมครับจะมีบางชุดแบบสมมติงานเป็นงานพิธีใหญ่ๆในเรื่องอย่างเงี้ยก็จะมี ที่ไหล่ที่หนาๆและหนักมาก <laughs> ต้องแบกไปด้วย <laughs> ซึ่งก็ร้อนด้วยก็มีร้อนบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วด้วยความที่เอมารีจริงๆไม่ใช่เมืองหนาว เป็นเมืองที่แบบอากาศ ปกติคล้ายๆไทยอาจจะเย็นกว่านิดหน่อยใช่ครับก็เลยเป็นชุดที่ ไม่ได้หนาเป็น feel บางๆแต่ว่า detail เยอะ ครับ
สบายแค่ว่าต้องรักษาหุ่นตลอด
ใช่ แต่เราต้องรักษาหุ่นตลอด เพราะว่าบางที อ้วนขึ้นน่ะใส่แล้วมันแน่นน่ะกางเกงอ่ะมีจริงๆนะเพราะว่าถ่ายไป50กว่าคิวแล้วเขาก็มีอ้วนบ้างผอมบ้างต้องคงหุ่นแบบนี้ไว้ตลอดไม่งั้นใส่ไม่ได้ครับ
อืม แล้วข้าวกล่องก็อร่อยอร่อย
กินแซ่บ
อ๋อ
เอออร่อยมาก
กินแฟตเลย
กินแซ่บเลย
อ่ะเจเจอะค่ะ
อะไร
เมื่อกี้พูดบนเวทีอะไรนะคุณเป็นอะไรนะ
อะไรนะ
คุณเป็นคนธรรมดาเหรอ
เป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดา
แล้วคนธรรมดามาอยู่ตรงธรรมดา
คนธรรมดาคนธรรมดา
ใช่ไปเลยไปไปเลย
คนธรรมดาแต่เร้าใจนะครับผมเอ
เออ
ชอบมากเป็นคนธรรมดา
อใช่
จากเบอร์มินาคดิน
ไม่แต่ว่าจริงๆก็ในเรื่องก็คือเราก็จะถ้าในตัว cast หลักก็อาจจะเป็นคนธรรมดาคนเดียวจริงๆซึ่งเรารู้สึกว่า จริงๆแล้วแอบเป็นข้อดีตอนถ่ายทำนะครับชุดก็คือข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดขาว
สบายสบายใช่ไหม
แล้วก็ เปลี่ยนแค่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นชุดที่ค่อนข้างสบายใช่แต่ว่าก็มันก็ detail นะมันก็มี detail เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าแบบว่า นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอใส่ออกมาแล้ว คนมันดูดีใส่มันก็ดูดีครับผมใช่ไหม
ใช
ใช่ใช่ไหม่
ดูต้องหันมา
่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
ฝั่ง นี้สิ
คนประเทศนี้ดูดีทุกคน
ทำไมหันมาฝั่งนู้นนะ
คนนี้ต้อง auto ตอบให้อยู่แล้วครับผม
เออ
แต่เมื่อกี้ไม่เห็นตอบเลย
ใช่
เออ
เขาไม่ได้ถามอ่ะ
ก็ต้องตอบไง
เอาถามเลย
หนูเราถามเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้ไหม
ผมใส่แล้วเป็นไง
น่ารักครับ
<laughs> ขอบคุณครับผม
ฮะ
ไปดู
เมื่อกี้เรายังตอบได้แค่สวยเลยเอออ่ะพี่เน้นนะคะ
ครับผมของผมก็จะบอกว่าชุดผมอาจจะแบบไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่เพราะว่าผมมาจากประเทศ
บูชา
ประเทศบูจาครับไม่ใช่ประเทศเอมิลีแต่ว่าผมรู้สึกว่า ผมชอบเอมิลีมากๆครับผมใช่แล้ว
เออ ชอบอะไรอะคะ
ชอบเมืองมีนานครินทร์ครับผม
อ๋อ
ใช่เพราะว่า ต้องไปติดตามดูในซีรีส์ครับผมใช่เพราะว่าจริงๆจะบอกว่ามีนานครินทร์ก็คือเหมือนกับเป็นตัวแทนของเมืองทะเลแล้วกันครับผมใช่เพราะว่าอันนี้ไม่มีใครมาจากมีนานครินทร์เลยนอกจากเจเจครับผม
อืม
ใช่ครับผม ชอบผมชอบเล่นน้ำอยู่แล้วครับผมชอบเล่นน้ำชอบเล่นทะเลอย่างเงี้ยครับผมใช่
อันนี้ชอบเล่นน้
เออแล้วชุดล่ะคะชุดล่ะคะ
แต่ว่า
น้องเลยน้องเลย
ชุดของผมก็เหมือนพี่ๆทุกคนเลยที่บอกว่าเหมือนกับมันจะรัดมากๆครับผมใช่เพราะว่าเวลากินข้าวผมก็รู้สึกว่า คือผมกินข้าวกับพี่ตีพี่ตีก็จะปลด <laughs> ปลดกระดุมตลอดใช่ผมก็ถามว่า
ำมันแน่นไง
เออ
แน่นเหมือนกัน
มันแน่นจริง
<laughs> แต่มันแน่จริงๆเพราะว่าเหมือนกับทรงเสื้อพวกเรามันต้องเหมือนกับรัดรูปอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็รู้สึกว่าเออมันก็
แน่น
ถึงแม้ว่าอาหารจะอร่อยแต่เราก็ต้องแบบควบคุมอาหารด้วยครับผมใช่
เดี๋ยวแฟนๆจะได้ชม วันนี้
ครับ
ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่
ฝากแฟนๆนิดนึงว่าแบบชมแล้วยังไงติชมกันได้แล้วค่อยไปดูพร้อมกันวันที่3นะคะ
ใช่ครับวันนี้ก็มาดู EP 1 70%พร้อมๆกันนะครับ หลายพันคนเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่ายังไม่เห็นอะไรเหมือนกัน ก็ช่วงแรกๆเกริ่นไว้ก่อนว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าวังตามที่ทุกคนคิดไว้ ซึ่งทุกคนที่อ่านนิยายก็น่าจะรู้นะครับ ก็มารอดูซีรีส์พร้อมกันละกันคืนนี้ แล้วก็ใครที่ดูวันนี้แล้วเนี่ย เอาไป spoil ข้างนอกได้ไหมนะ
อย่าดีกว่า
อย่าหรอ
เก็บไว้ดีกว่า
อาจจะพูดถึงได้บ้างแต่ว่าเก็บไว้
พูดถึงกันได้แต่คนที่อยากหลบ spoil ก็อย่าเข้าแท็ก
อ๋อใช่ ใครที่แบบอยากหลบ spoil ก็ อย่าเข้าแท็กละกัน <laughs> ใช่แบบ
เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มได้เนาะ
ได้นะจิ้มคุยกันได้อยากฟัง
บรรยายความสวยงามอะไรได้ครับ
เราจะอ่านแฮชแท็ก
ใช่ แต่ว่าในเรื่องของเนื้อเรื่องก็อาจจะเก็บไว้บ้าง แล้วก็ไปรอดูพร้อมกันวันที่ 3 พฤษภาคม
ใช่ครับวันนี้ทุกคนก็จะได้ดู EP 0ด้วยนะครับผมมีการเล่าเรื่องด้วยนะครับตัวละครซึ่งที่จริงอ่ะผมแอบเห็น intro มาแล้ว ก่อนเข้าเรื่องมันจะมี intro ใช่ไหมทุกคน intro อลังการมาก เขาเรียกว่าอะไร intro แหละ ก่อนที่เข้าซีรีส์เนี่ยมันจะมี CG อะไรแบบว่าอลังการมาก
ก่อนเข้าอ๋อ เป็นเกริ่นใช่ไหม
ผมมาชอบสิ่งนั้นมาก
ใช่
เป็นเกริ่นก่อนเข้าเรื่องจริงนะครับ
ทำไมเห็นแล้วว่า
เจ้าของค่าย กลับมาเป็นเจ้าของค่ายแล้ว ออกไปแล้วกลับมา
นอยอ่ะไปดูอยู่คนเดียวเลย
ดูแค่นิดเดียวดูแค่นิดเดียวหนู ครับผมก็ฝากด้วยก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมอลังการสม การรอคอยก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามแล้วก็เล่น X ได้เล่นเทรนได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมแล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วก็นักแสดงทุกท่านแล้วก็นักแสดง ทุกท่านแบบรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ฝากด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ฝากก่อนฝากช่องไหนหนูช่องไหนที่ไหน
ครับ อ๋อ
อ่ะ
แล้วไปดูพร้อมกันวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับ ทางช่องวัน 31 HD เวลา 3 ทุ่มครึ่ง และเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ทางแอป iQIYI
4 ทุ่มครึ่งครับ
โอเคค่ะ insert ค่ะเชิญค่ะ ใช่
ขึ้นไป
เดี๋ยวนะรีบใช่เลยอ่ะรีบใช่เลยอ่ะ
ไม่รู้
ใช่ถึงว่าแบบ